วันนี้ฮะนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ เรายังจะมีวิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับ 12 ราศีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับทำบุญอย่างไรเสริมดวงทำบุญอย่างไรให้ดวงเฮงครับ ติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับกับดวง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เย้ นะครับวันนี้เราจะมาดูดวงกันครับว่า 12 ราศีดวงแต่ละราศีนะครับลัคนาราศีดวงใครจะดีดวงใครจะแรงนะครับวันนี้พบกับอาจารย์โจนะฮะหมอดูคนดีคนเดิมหนุ่มเมืองชลคนหน้ามนนะครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตครับต้องมีสโลแกนนะครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้กับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับก่อนที่จะไปดูดวงครับเรามีธรรมเนียมกันปกติครับฝากร้านกันด้วยนะฮะผมมีช่องทางครับ1อาจารย์โจ Channel ครับคลิป YouTube ดีๆก็ไปติดตามที่นั่นได้นะครับใครที่ชอบทาง YouTube นะครับอาจารย์โจ Channel นะครับภาษาอังกฤษนะครับ AJARNJOE แล้วก็เว้นวรรค Channel ครับ CHANNEL ครับ Channel แปลว่าช่องเลยครับช่องอาจารย์โจนั่นเองครับยังไงกด subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะติ๊ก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 นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับทางแฟนเพจชื่อว่าอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยนะครับยังไงฝากกันด้วยนะครับฝากเมตตาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงกันดีกว่านะครับไปกันเลย สำหรับราศีแรกนะครับนั่นก็คือคนลัคนาราศีเมษครับอยู่กับผมแล้วนะฮะไพ่อยู่ในมือครับเรื่องงานราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีความสุขทำอะไรก็ลงตัวนะครับถือว่าเรื่องงานเนี่ยมีข่าวดีครับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างการเงินก็ยังโอเคนะยังไปได้ดีครับยังไปได้ดีฮะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายกับคนใกล้ตัวเยอะไปหน่อยนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนมีคู่มีข่าวดีครับอาจจะมีบุตรนะครับแล้วก็อาจจะมีเด็กๆเข้ามาด้วยนะครับคนโสดนะฮะเป็นดวงกินเด็กนะฮะ <laughs> ส่วนเรื่องของสุขภาพครับดูแลกันหน่อยนะฮะคนราศีเมษสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับเรื่องของโชคลาภครับคุณมีโอกาสนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีโอกาสที่ดีมีโอกาสที่จะก่อเกิดความสำเร็จนะครับภาพรวมครับถือว่าคนลัคนาราศีเมษนะครับเป็นดวงที่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับรับทรัพย์รับโชคครับและนี่คือดวงของคนลัคนาราศีเมษครับดวงดีโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจากคำพยากรณ์จากไพ่พระราหูนั่นเองจ้า ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีที่2ครับก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ย เรื่องแรกก็คือเรื่องงานครับอาจจะเครียดวิตกกังวลมีอุปสรรคมีปัญหาการค้าการขายในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเงียบเหงาเหานอนนะครับเรื่องเงินก็ต้องวางแผนนะครับเรื่องเงินต้องวางแผนนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคไปได้นะครับอดทนหน่อยนะคนลัคนาราศีพฤษภครับส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดมีเสน่ห์นะคนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับให้ระมัดระวังนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมสุขภาพก็ให้ระมัดระวังความเครียดความวิตกกังวลนะครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเรื่องโชคลาภนะครับเป็นยังไงบ้างก็ไม่ค่อยโดดเด่นลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ดวงไม่ค่อยโสภีโสภาเท่าที่ควรครับแต่ถึงอย่างไรแล้วครับชาวลัคนาราศีนี้ครับก็จะผ่านพ้นเรื่องราวและอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แน่นอนครับใจเย็นๆนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีเมถุนนะฮะจริงๆแล้วเมถุนในปีนี้ดีครับเรามาดูซิว่าดีไหมเรื่องงานก็ถือว่าได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆครับสิ่งที่คิดที่คาดหวังจะก่อเกิดผลที่ดีนะครับแล้วก็ใครที่คิดที่จะมีบุตรนะครับก็มีข่าวดีนะครับเรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังฮะรายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงครับสำหรับชาวลัคนาเมถุนนะครับส่วนเรื่องของความรักครับโสดโสดต่อนะฮะคนโสดโสดต่อคนมีคู่ก็ให้เติมเต็มในเรื่องของความหวานกันด้วยนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของสุขภาพครับกระดูกกล้ามเนื้อความเครียดนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับลัคนาราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพครับเรื่องโชคลาภครับมาจากเลขทะเบียนรถการเดินทางเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับจะได้โชคได้เงินนะครับถ้าเดินทางนะครับและภาพรวมมาเห็นไหมฮะมันบทสรุปคือลาภะคือเงินนะครับแสดงว่าชาวลัคนาราศีเมถุนครับถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรก็ตามครับแต่ดวงของท่านการเงินก็ยังคงดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนครับถือว่าดวงดี happy ครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีกรกฎนะครับกรกฎเป็นยังไงบ้างกรกฎเรื่องงานค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคุณได้ไพ่ถอกแสดงว่ามันต้องไปแบบเนิบๆอ่ะอย่าไปแบบรีบร้อนอย่าใจร้อนนะครับแล้วราศีคุณเนี่ยทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าเร่งรีบไปไม่ได้วางแผนเหนื่อยแน่ครับเรื่องการเงินครับเขาบอกว่าให้วางแผนให้ดีรายจ่ายเยอะอาจจะเครียดได้อาจจะวิตกกังวลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักครับข่าวดีจริงๆครับคนมีคู่จะสุขสมหวังแต่งงานกันนะครับใครที่แต่งงานแล้วก็ดีขึ้นนะครับคนโสดก็อาจจะมีความรักดีๆเข้ามานะครับความรักถือว่า happy มีเสน่ห์มากเลยนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีครับสุขภาพเนี่ยต้องดูแลตัวเองครับอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายได้นะครับนะแล้วก็เรื่องโชคลาภนะครับมาจากเรื่องของการทำธุรกิจนะครับมาจากเรื่องการวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวางแผนดีอยู่แล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงเนี่ยกำลังจะอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นเลยนะฮะแต่ภาพรวมก็ขอให้เด็ดขาดวางแผนให้ดีไม่ใจร้อนนะครับรอบคอบนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้สำหรับลัคนาราศีนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคือลัคนาราศีสิงห์นะครับสิงห์เป็นอย่างไรครับสิงห์ก็เรื่องแรกนะฮะเรื่องงานครับคุณต้องเด็ดขาดนะครับใช้อำนาจให้เป็นนะครับต้องชัดเจนชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องเด็ดขาดนะครับก็จะทำให้ลัคนาราศีสิงห์นี้ฮะไปได้ครับดวงทิศทางอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับท่านผู้ชมการเงินเป็นยังไงบ้างนะฮะก็มีข่าวดีนะครับได้เรียกว่าได้เรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีเงินเข้ามาทำอะไรก็ถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จครับส่วนเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างความรักก็ได้คำว่าทนังนะครับอาจจะมีเรื่องราวดีๆครับได้คู่ที่ดีคนโสดมีข่าวดีคนมีคู่ความรักดีขึ้นครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการแบบว่าบำรุงตัวเองมากขึ้นนะครับลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องของโชคลาภมีข่าวดีครับเพราะว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นดวงที่มีโชคจากการค้าการขายการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคก็ดีนะครับภาพรวมนะครับก็ผมถือว่าดีนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การเอ็นดูมากขึ้นทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นครับและนี่คือดวงของคนลัคนาราศีสิงห์ครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีกันนะครับกันดวงก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับถือว่าเขาเรียกว่าเสือซุ่มอย่างนี้ดีกว่าลัคนาราศีกันครับเรื่องงานเห็นไหมมีผู้ใหญ่เมตตานะครับใครที่เครียดใครที่กังวลนะครับขอความช่วยเหลือนะครับปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ด้วยนะฮะคุณกำลังจะมีข่าวดีฮะกับเรื่องราวที่คุณกำลังจะทำนะครับลัคนากันนะเรื่องเงินก็ดีขึ้นหนี้สินต่างๆก็จะคลายตัวแล้วก็จะมีเงินเข้ามานะครับส่วนเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างครับความรักเขาบอกว่ายังโสดต่อไปคนมีคู่ก็ดูแลกันหน่อยนะครับระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้ฮะบางทีคู่เราไม่ได้รู้นะฮะเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องสุขภาพครับก็ดีขึ้นแต่ให้ระมัดระวังเรื่องความเครียดนะฮะนะเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่ได้โดดเด่นนะครับลัคนาราศีกันนะครับภาพรวมก็ถือว่าขอให้ใจเย็นๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทำอะไรก็คิดกันให้ดีครับนี่คือพระเสาร์คุณต้องรอบคอบต้องละเอียดเลยนะครับลัคนาราศีกันฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ ต่อไปครับเป็นคนลัคนาราศีตุลนะครับลัคนาราศีตุลนะครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องงานคุณกำลังจะมีโปรเจกต์มีการทำอะไรใหม่ๆนะครับงานจะขยายใหญ่ขึ้นแต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับนะต้องระวังเรื่องของการวางแผนด้วยนะครับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับลัคนาราศีตุลการเงินอาจจะติดขัดมีปัญหาแต่ผ่านได้แน่นอนครับส่วนเรื่องของความรักนะครับมีเสน่ห์คนโสดจะมีข่าวดีจะมีคู่ต่างชาติต่างศาสนานะครับคนมีคู่ก็มีความหวานชื่นรื่นรมแล้วก็มีข่าวดีครับของการมีบุตรมีลูกหลานนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภอาจจะเกิดแบบฟลุกๆนะครับอาจจะเป็นทุกขลาภเองต้องระวังนะครับแล้วก็ สุขภาพก็ต้องดูแลกันนิดนึงครับแล้วก็ภาพรวมครับเหนื่อยหน่อยครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับลัคนาราศีตุลยังไงอาจารย์โจก็เป็นกำลังใจให้กับคนลัคนาราศีนี้ให้เดินหน้าต่อนะครับวางแผนชีวิตกันให้ดีนะครับลัคนาราศีตุลตู้นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องการงานครับได้คำว่าวิชาฮะการงานจะโดดเด่นก้าวหน้าประสบผลแห่งความสำเร็จดีขึ้นครับคุณจะได้ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องการเงินครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจทำให้คุณเนี่ยมีเงินมากขึ้นมีเขาเรียกว่ามีลูกค้าเข้ามามีคนนั้นคนนี้เข้ามา ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับลัคนาพิจิกดวงการเงินดีครับความรักต้องอดทนนะฮะคนโสดคนมีคู่ต้องใจเย็นๆนะครับสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นครับโชคลาภครับมาจากการคุยการค้าการขายการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยจะดีมากภาพรวมครับขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกครับ ต่อไปนะครับเป็นลัคนาราศีธนูครับการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับวาสนาครับวาสนามาท้องฟ้าเปิดคนลัคนาธนูจะมีข่าวดีนะครับทำอะไรก็จะดีขึ้นครับมีความสำเร็จความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะเรื่องการเงินครับพี่น้องครับดีขึ้นครับเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถซื้อของใหญ่นะฮะส่วนเรื่องความรักครับคนโสดมีโอกาสที่จะได้ที่มีอายุมากกว่านะครับดูแลกันดีครับคนมีคู่ส่วนเรื่องของสุขภาพครับความเครียดความวิตกกังวลสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับโชคลาภขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณจะมีโชคนะครับและนี่คือดวงของคนลัคนาราศีธนูครับธนูดวงในปีนี้ค่อนข้างที่จะดีแรงนะครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีมังกรครับเรื่องงานครับประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความรื่นรมเฉลิมฉลองข่าวดีนะฮะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่าดวงมาอันดับต้นๆเลยนะฮะเรื่องการเงินครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายจะเสียเงินกับเรื่องของรถเรื่องความรักไม่ดีเลยระวังมีปัญหากันนะครับคนโสดไม่ดีคนมีคู่ก็ไม่ดีนะครับเรื่องสุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้นครับโชคลาภใจเย็นๆครับกุมภาพันธ์นี้ไม่ค่อยดีครับภาพรวมครับถือว่ายังดีอยู่ยังไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะครับจะได้รับการชื่นชมโปรโมทมีเกียรติมีศักดิ์มีสีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาราศีธนูครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดวงกำลังจะโดดเด่นนะครับถือว่าดีฮะ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีกุมนะครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับมีการพูดคุยการเจรจาการค้าการขายนะครับชาวลัคนาราศีกุมติดต่อค้าขายดีเยี่ยมครับถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆครับเรื่องการเงินนะครับท่านผู้ชมครับจะเสียเงินจากการซ่อมรถจะเสียเงินจากการเดินทางนะครับลัคนาราศีกุมนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักครับช่วงนี้เหนื่อยฮะเครียดแล้วก็ต่างคนต่างมีเวลาให้กันน้อยครับคนโสดต้องใจเย็นๆครับสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับระวังเจ็บป่วยไม่สบายอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับโชคลาภยังเหนื่อยอยู่ครับคนลัคนาราศีกุมโชคลาภไม่เด่นครับภาพรวมครับถ้าคุณติดต่อกับเพื่อนฝูงเขาบอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดแต่คนลัคนาราศีนี้ต้องระวังความคิดนะฮะก็บอกว่าให้ไปหาเพื่อนหาฝูงไปหามิตรนะครับจะได้ดีขึ้นครับและนี่คือดวงของคนลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีมีนนะครับคนลัคนาราศีมีนครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับค่อนข้างเครียดนะครับมีปัญหาและมีอุปสรรคมากในเดือนกุมภาพันธ์ครับต้องระวังความเครียดความวิตกกังวลนะครับเรื่องการเงินดีขึ้นได้รับทรัพย์มีเงินมากขึ้นนะครับเป็นดวงเรื่องการเงินค่อนข้างดีครับส่วนเรื่องของความรักครับท่านผู้ชมความรักเนี่ยมีข่าวดีครับความรักมีข่าวดีมีความสุขมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับทำอะไรก็ประสบผลของความสำเร็จครับเรื่องสุขภาพครับมีปัญหามีอุปสรรคสุขภาพร่างกายไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเรื่องโชคลาภนะครับมีโชคแบบฟลุกๆนะฮะภาพรวมครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับลัคนาราศีมีนนะครับมีปัญหาอะไรก็จะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับและนี่คือดวงของคนลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับการทำบุญเสริมดวงนะครับของ12ราศีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษนะครับให้จะให้ไปทำบุญอะไรนะครับเรื่องแรกครับไปทำบุญพวกบนเขาบนดอยเด็กที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะครับลัคนาราศีเมษไปทำบุญแบบนี้ดีครับราศีพฤษภครับถ่ายชีวิตสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์จรจัดดีมากนะครับพฤษภครับเมถุนครับบริจาคข้าวของเครื่องใช้ให้กับบ้านเด็กกำพร้าครับกรกฎครับให้เมตตาคนที่ยากไร้คนจรจัดนะครับราศีสิงห์ครับให้ทำบุญด้วยการถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่ครับราศีกันครับเหมือนกันครับทำบุญกับสัตว์ถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่ครับแล้วก็ไปขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยนะครับลัคนาราศีกันนะครับต่อไปครับลัคนาราศีตุลครับให้ถือศีลปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ครับลัคนาราศีพฤศจิกครับให้ทำบุญกับคู่ชีวิตเดินทางไปไหว้พระ6วัดนะครับพฤศจิกนะครับลัคนาราศีธนูครับให้ทำทานทำบุญนะครับแล้วก็ใส่บาตรในวันเกิดนะครับลัคนาราศีมังกรครับให้บริจาคเข้าของเครื่องใช้ที่ไม่ได้ใช้นะครับกับคนยากไร้นะครับมังกรลัคนาราศีกุมครับดูแลหมาแมวสัตว์พิการนะครับคนจรจัดนะครับต่อไปนะครับเป็นลัคนาราศีมีนนะครับให้ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตปล่อยปลานะครับก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดีที่จะเสริมดวงให้กับคน12ราศีครับดวงดีโชคดีนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์โจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอัปเดตดวงดีๆครับกับดวง12ราศีนะครับประจำเดือนนะครับได้ที่แฟนเพจอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับแล้วก็ทาง YouTube ครับอาจารย์Joe Channel ครับใครมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาครับและท่านผู้ชมนะครับเกิดราศีอะไรดวงของท่านดีหรือเปล่าและใครนะครับที่จะรู้ดวงของเราได้ดีที่สุดนอกจากตัวเราเองครับแต่อย่างที่บอกครับการดูดวงแบบภาพรวมแบบนี้มันไม่ใช่ดวงของเราเองเพราะฉะนั้นครับถ้าจะให้ดีครับดูวันเดือนปีเกิดเอามาผูกเป็นลัคนาดวงครับคุณจะรู้เลยครับว่าดวงของคุณหรือบทละครชีวิตของเราจะเดินอย่างไรนะครับเข้ามาสอบถามการแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างแท้จริงครับโดยหลักของการดูดวงแบบโหราศาสตร์และแก้ไขปัญหาแบบตรงจุดการันตีการแก้ไขปัญหาชีวิตครับโดยอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับต้องขอตัวลากันไปก่อนครับใครที่ดูถึงตรงนี้นะฮะขอให้ท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมีความสุขครับสวัสดีครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้กับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลย